เธอลุงพลเหรอครับลุงพลชัยพล ลุงพลชัยพลลุงพลป้าแตนนะครับมาฮอดละ ครับ เอฟ ซี แฟนคลับกัน มาถ่ายรูปนำ ขออยากไปงานก่อนนะครับลุงพลมานะครับเห็นเพิ่นละครับมัน เนี่ยลุงพลเลอะลอตเตอรี่ด้วยนี่ ตัวเลือเนาะลุงพลเนาะ <laughs> เซลฟี่เซลฟี่อ่ะ เธอลุงพลเซลฟี่นำ ครับ นี่แหละครับลุงพล <laughs> มาฮอด ครับ นี่นี่นี่ครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นไล่นะครับ มาแต่ หลายมองหลายบอนพี่น้องเอ้ย มาแต่หลายมองหลายบอนได้ลุงพลครับครับ ครับได้นะครับนะครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับมาให้กำลังใจอู้ วันนี้ลุงพลจะไปงานมาแต่ซีเลยครับนี่
มาแต่ธาตุพนมค่ะ
มาแต่ธาตุบ่ครับให้กำลังใจลุงพลในพานซี
จ้า
อยากให้กำลังใจเพิ่นยังไงครับ
จ้าลุงพลสู้ๆเด้อจ้าจ้า
บ่มานำกันจะคนเหมือน
มาสิบคนจ้า
โอ
มาจากถ้ำผาแด่นเลยแวะมาหาลุงพลค่ะจ้า
้ มาทำผาแดนบ่มาจากบ้านใดธาตุพนม
อำเภอธาตุพนมเลยจ้า
บ่อยู่ในธาตุพนมเลยเนาะโอ้อยู่ดีมีแห้งครับ
ค่ะ จ้า
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอด เนี่ยป้าแตนกำลังไปงานศพ นะครับป้าแตนไปงานศพ นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งในบ้านกันยังหลายคนนะครับ นี่ครับถ่ายลงถ่ายรูปน้ำเผินเดี๋ยวไปถ่ายรูปน้ำเผิน นี่ครับทางด้านในบ้านนะครับมันก็ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพลุงพลคนที่ถ่ายภาพด้วย ก็ดีใจนะครับ <laughs> แล้วพอเราไปงานศพครับพี่น้อง ร่วมงานศพ <laughs> ยังหนุ่มยังหล่อครับยังหนุ่มยังหล่อครับนะครับ นี่แหละครับ กับบรรยากาศบ้านลุงพล โอ้สุดยอดเลย เอา <laughs> แห่งยิ้มแห่งหล่อนะครับเนี่ยนะแห่งยิ้มแห่งหล่อ แห่งยิ้มแห่งหล่อพี่น้องเอ้ย เซลฟี่นำพร้อมเนาะ นี่นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เอาขอถ่ายลุงพลนะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับพี่น้องมาให้กำลังเจอนะครับ ให้กำลังใจลุงพลถึงที่ถึงบ้านถึงถิ่นนะครับ <laughs> <laughs> นี่ครับ อยู่กับน้องไอซ์สารวัตรนะครับ นี่ครับนี่ นะครับ <laughs> เออเพิ่นเบาะเลขก็ได้ครับ เบาะเลข ยาว ยาว <laughs> ผู้สาวได้เลยครับผู้สาวน้อย มาให้กำลังใจครับพี่น้องสุดยอดเลย ฝ่าเมื่อ อืม นี่ครับ เอฟ ซี ตากองร้ายขนาดขนาดครับร้ายขนาด <laughs> นี่ครับหลายคนขนาด เอฟ ซี นะครับ อ่ะถ่ายข้างๆเพิ่น <laughs> นี่นะครับ <laughs> โอ้
กล้องกระจักยังแม่
<laughs> เอ็ดเป็นเอ็ดเป็น <laughs> สุดยอดเลยครับแฟนครับโอ้มาหลายขนาดครับพี่น้องวันนี้ มาหลายมาหลายบุญหลายสายเงานี่แหละครับ มาหอดมาถึง มาหอดมาถึงครับพี่น้องเอ้า เอฟ ซี แฟนคลับลุงพล โอ้ โอ้ยดีเจอแทนดีเจอแทนพี่น้อง นี่นะครับ เอฟ ซี ลุงพลโอ้หลายขนาด ดีเจอขนาดเอ้าครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ตัวจริงสิ่งจริงพี่ไอซ์สารวัตรครับ ตัวจริงแห้งล่อครับพี่ไอซ์สารวัตรเนาะ พี่ไอซ์สารวัตร โอ้พี่ไอซ์สารวัตร โอ้ตัวจริงแห้งล่อขนาด พี่ไอซ์สารวัตรนะครับ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้มาจากซีเลอร์ครับ
อันมาแต่บ้านหนองไผ่ค่ะ
มาจากบ้านหนองไผ่
ค่ะ อยู่สกลค่ะ
อำเภอเผอครับ
อันอำเภอเมืองค่ะ
คือคือนี่เนาะ
ก็อยู่ติดเตางอยค่ะ เลยบรรณาตาลไปหน้อยนึงค่ะ
อ๋อวัดป่าหนองไผ่เนาะ
วัดป่าค่ะ บ้านอาจารย์สุธรรมค่ะ
อืมครับผม
เห็นแต่ลุงพลใน ในโทรศัพท์
อ๋อ
ค่ะยายทิพย์ก็อยู่กรุงเทพพุ่นละ
อ๋อ
หาเฮ็ดงานตะแดดอยู่กรุงเทพก็ให้ก็เห็นลุงพลละผ้าละมา นายดองพัดอยู่นี่
อ๋อฝากกำลังถือลุงพลป้าแตนเอาเลย
ละมา จ้าพระกำลุงเอ่อกะเฮอกำลังใจลุงพลป้าแตนเนาะสู้ต่อไปค่ะกะเพิ่นก็เป็นบุญมีบุญเนาะบุญหลายเออเพิ่นบุญเก่าเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นค่ะ
ครับ
ค่ะ ดีใจหลายเห็นบางครั้งก็ เห็นเพิ่นร้องเพลงเห็นนั้นก็เยอะให้นำเพิ่น
โอ้
<laughs> น้ำตาเยอะ
โอ้บอกผู้ไทย โอ้บอกผู้ไทยคือบ้านเล่าใหญ่กาฬสินธุ์เนาะ
อันค่ะบ้านหนองไผ่ก็เป็นภาษาผู้ไทยค่ะ
ใช่ อืม
<laughs>
อีหยังก็
เอาในท่าทัศน์ให้เบิ่ง
บ่ย้ายมาจากไสนี่
มาแต่ยโส
มาจากยโสบ่มาให้กำลังใจลุงพลอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
<laughs> แม่นเบิดบ่นี่ครับมาจากไสครับนี่
ยโสค่ะ บัดสีฐานอำเภอป่าติ้วค่ะ
อำเภอหยังครับ อาติวยโสธร ติวยโสธร ครับผม
มาสักคนละ
พี่ไอซ์สารวัตรพี่ไอซ์ไปไหนต่อไหมครับวันนี้
ไปที่ห้องต่อครับวันนี้ก็มีงาน
โอ้ มีงานต่อเนาะ โอ้
ติดตามในทุกโต๊ะข่าว
โอ้ติดตามในทุกโต๊ะข่าวเลยเด้อนะครับนี่สุดยอดเลยครับพี่ไอซ์สารวัตรของเรานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี หนึ่งนะครับที่นะครับตอนนี้เราจะไปบ้านป้าจำลองครับไปดูว่าอ๋อเขาเอาเอาของเอาอะไรมาส่งป้าจำลองยังไงนะครับนี่ก็บรรยากาศรอบๆบ้านลุงพลนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยระยางไปเฮ้อ เฮ้อเพิ่นฝากกำลังใจให้ลุงพลเนี่ย ฝากกำลังใจให้ลุงพลป้าแต๋นเขาเนี่ยครับ <laughs> เอาแน่จังน้อยจังน้อย แลนหนีนะครับแลนหนีละ นี่แหละครับ มาจากกรุงเทพบ่ครับ โอ้ โอ้ยยานคอยด้วยนี่ <laughs> ครับผมครับ โอเคเลยพี่น้องเดี๋ยวถ้าเราไปบ้านป้าจำลองครับจังหน่อยครับ เดี๋ยวถ้าเราไปบ้านป้าจำลองเนาะ บรรยากาศกะแดดลมลมตกกะบรรยากาศดีขนาดครับ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ลอตเตอรี่ก็ขายดีเนาะ จักแล้วครับเพิ่นว่าเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าเจ็ดบอกคือนี่แหละหลายอันเอ้า โอเคดีดีไม่แห้งทุกคน กลับยโสธรแล้วบ่ครับนี่ โอเคครับก่อนครับโอเคครับพี่น้องครับ เอาสำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ